สวัสดีครับ ข้าวใหม่มาแล้วครับ เด็กน้อยของเรา ข้าวใหม่มาอยู่กับแม่นี่ก็ หลายเดือนแล้วนะคะ เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ข้าวใหม่มาอยู่กับแม่ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎานะคะ เป็นวันที่จากไปของ ปังปอนนะคะ ปังปอนจากไปวันที่ 30 กรกฎาคม แล้วก็ข้าวใหม่ก็มาอยู่กับแม่วันที่ 30 กรกฎานะคะ ข้าวใหม่นี่เป็นเด็กมาจากสตูลนะคะ FC ใหม่ๆที่ยังไม่ทราบนะคะ ก็ข้าวใหม่เป็นเด็กน้อยมาจากจังหวัดสตูลนะคะ แม่เกียงรับมาดูแลนะคะ ข้าวใหม่เดินขาหลังไม่ได้ ขาหลังอ่อนแรง แต่ร่างกายแข็งแรงนะคะ ตอนนี้กำลังมีความสุขมากเลย หลับอ้าปากหวอเลย มาตั้งแต่ตัวเล็กๆ น้ำหนัก 3 ขีดเองนะคะ ตอนนี้น้ำหนักเป็นกิโลกว่าแล้ว กำลังหลับ ใครเสียงดังลูก ฮะ หนูกำลังหลับสบายเหรอครับ เด็กๆที่บ้านแม่เกียงนะคะ ก็มีแต่แมวจรทั้งนั้นเลยนะคะ พวกเขาน่ารัก ถึงจะเป็นแมวจรแต่พวกเขาก็น่ารักนะคะ มาแรกๆทุกคนจะสภาพดูไม่ดีนะคะ แต่พอตอนนี้เด็กๆทุกคนน่ารักมากๆเลย แม่ก็รักเด็กๆมากๆเลยนะคะ ลูกๆของแม่เกียงนี่คือเป็นชีวิตจิตใจของแม่เกียงเลยนะคะ แม่เกียงจะรักลูกมากเลยนะ ลูกหมาหรือลูกแมวแม่เกียงจะรักมากเลยนะคะ พวกเขานี่เป็นชีวิตจิตใจแม่เกียงเลยค่ะ คือ ในจอ แม่เกียงจะรักขนาดนี้แล้วนอกจอมากกว่าอีกนะคะ ถ้าใครที่ได้อยู่กับแม่ได้สัมผัสกับแม่จะรู้ว่า แม่เกียงน่ะรักลูกนอกจอเนี่ยมากจริงๆ <laughs> มากกว่าในจออีกนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือ ตามที่ในจอนี่คือเอาแค่พอประมาณนะคะ นอกจอนี่โอ้โหสุดๆเลยนะคะ ยิ่งกับข้าวใหม่นี่พูดนี่โอ้โหไม่รู้กี่ภาษานะคะ สารพัดจะพูดกับเขาอะนะคะ จนเขารู้เรื่องอะนะคะ ว่าแม่พูดอะไรกับเขา ภาษาของคนที่หลงลูกน้อยใช่ไหม ใช่ไหมลูก ภาษาของหลงรักข้าวใหม่ มีแต่ข้าวใหม่นะคะ ที่แม่พูดกับเขาภาษานี้ คนอื่นแม่ก็พูดแบบประมาณปกติอะนะคะ แต่ว่าก็พูดดีเขาทุกคนแหละ แต่ว่าสำหรับข้าวใหม่เนี่ยแม่จะพูดอีกภาษาหนึ่งอะนะคะ ข้าวใหม่ก็ จนฟังรู้เรื่องอะนะคะ ใครมาใครมา ใครมาลูกโอ้กำลังจะหลับเลยไม่ได้หลับเลย พี่มะลิมาน้ำข้าวมา เข้ามาเล่นกับหนูลูก ข้าวใหม่กำลังหลับนะคะ มะลิกับน้ำข้าวมาเล่นด้วย ข้าวฟ่างไปไหน ข้าวฟ่างอยู่นั่น เตรียมท่าจะกระโดดมานะคะ จอมแก่นสาวจอมแก่นของแม่ มาแล้วเข้ามาข้าวฟ่างข้าวฟ่างไม่สบายนะคะท้องเสียวันนี้แม่ก็พาไปหาหมอคุณหมอฉีดยาให้นะคะ คุณหมอบอกว่าต้องพาไปฉีดยาต่อเนื่องกันนะคะจนกว่าเขาจะดีขึ้นนะคะ วันนี้แม่พาไปหาหมอนะคะข้าวฟ่างเนี่ยอยู่ในตะกร้านะคะร้องลั่นถนนเลยนะคะแรกๆมาอยู่ไม่มีเสียงร้องนะคะตอนนี้เขารู้เลยว่าแม่รักเขาตามใจเขาเขาก็จะร้องเหมือนเด็กเอาแต่ใจอะค่ะประมาณนี้ค่ะร้องจะเอาชนะจะไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้รู้มากรู้มากกันหมดเลยไม่ว่าข้าวใหม่ข้าวฟ่างน้ำข้าวและทุกๆคนเขารู้ว่าแม่รัก แม่รักเด็กๆสุดหัวใจเลยนะคะแม่รักจริงๆของแม่ พูดจากใจเลยค่ะรักลูกมาก